สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ มื้อนี้ <laughs> เป็นมือบุญแล้วเด้อครับ เด้อ เออบุญหยังละตี เออ บุญทอดกฐินออนไลน์ <laughs> อิ๊วนะครับนกไก่เฮ็ดผู้เดียวนะครับเนาะเออ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่อง เอส ดี มิวสิค นะครับเนาะตอนนี้ก็คือ สร้างตัวตนไปเรื่อยๆครับพี่น้องปองปาย เออ เตรียมความพร้อมครับ เมื่อแรงพอกันเด้อครับเด้อ ในการ live stream นะครับเนาะ ไอ้สดวันต่อไป เพื่อสิหาเงิน สมทบ ซื้อกล้องใหม่ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องปองปายสุขุทุกคน เสียงบ่ว่าสิเป็นเสียงนะครับเนาะอ่า แสงสีเสียงเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ อ่าอาจารย์นักดนตรีนะครับมา อ่า มาลองเศร้าวันต่อไป กล้องของเฮาก็ใส่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ใส่ตัวเดียวอยู่ใส่แล้วครับ เออ พอใส่ตัวเดียวปุ๊บเนี่ยก็คือว่าล่ะเนาะ มันก็บ่มีหลายๆมุมกล้องแต่นะครับ กล้องกับกล้องอ่ายืมหลานเนาะครับเนาะ <laughs> อันนี้ อิ้วว่าสนุก แสงสีเสียงเรียบร้อยอ่าเฮาเฮาสิมา อ่าชม อ่า เด้าฟ้าปีนแชนแนลนะครับเนาะ ก่อนมาพอกับ อาจารย์อ่าลำซิ่งขนานแท้นะครับ อาจารย์เด่นไส้วงสาม <laughs> เลยครับอ่าเตยซะก่อนว่าซั่น สวัสดีอาจารย์โน้ตนะครับ เมื่อแรงพอกันเด้อครับเด้อ ไลฟ์กลุ่มเปิดนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม
แห้งโพดบ่
โอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นในซีดีอยู่นี่ โอ้ยเห็นกูมีสีแผ่นพน
<laughs>
เมื่อ
เอาเอาเอา อันนี้มันบ่ค่อยดีปานใดนะครับเนาะ
ขอยกใส่ เนื้อเกษา ขอกมาแฟนแฟนทุกแดนเหนือใต้
มาแรงพอกันเด้อครับเด้อ
ผมเห็นชัยมาถึงแล้วเสียงเจ้าเจ้า
ระบบเฮาแล้วแล้วล่ะครับ
บอกกล่า
บ่ว่าสิเป็น
หันใจว่า
<laughs>
เนี่ยไง กางเกงมันหักเนี่ย โอ้ยใส่หลายปีแล้ว
อ่าเวทีเฮามื้อนี้
เอาใจผู้
กะเวทีเก่าแหละครับแต่ว่าเฮ็ดผ้าฉากใหม่เนาะครับเนาะ
บอกสาวมา พวกสาวเบา แฟนทั้งอยู่หน้าหาน
ไลฟ์กลุ่มเปิดของเรานะครับวันนี้
อย่าทันเฝ้ากันตัวนี
มุมีกลุ่มปิดน้ำเขาสั่นแล้วครับพี่น้อง
้
คือว่าแล้วเนาะสร้างตัวตนมันสิยากๆในจังน้อยก็
เด่นใช้มามือนี้หากว่ามวนไพเราะมาสนองจับใจโปรดอภัยครับผมบาน
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ หมอลำเฮานี่ก็มีประมาณนี้แหละครับ
ขันเสียงจางเนื้อเสียงแหง
เดี๋ยวเปิดแห้งบ่ได้เนาะเดี๋ยว
การแสดงนั้นบอกความ
โอ้เปิดเฮ็ดเศร้าม่วนๆว่ะแฮงว่ะอาจารย์ลุงเนาะครับเนาะ
อภัยเด้ อพี่น้องกันนั้นเลย
มาแล้ว
ลำลายยา
<laughs> อาจารย์อรุณก็เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะติดตามแฟนคลับ
เสียงแหง การแสดง
ติดตามอยู่ตลอดว่าสันเพิ่นว่า
สาวหันเครื่องกระเส้นจนย่อย
<laughs> มาแล้วมาแล้วนะครับ
ทนสู่ไปคู่กัน
อลังการหรือเปล่าครับวันนี้
ลำในคืนนี้นั้นมา
เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับก็
รักสิพอใจแฟนใจแฟน
จักสิวางได
แน่ก็ใครนอนี่
บ่ว่าจังไดล่ะครับอ้าวสร้างตัวตนไปเรื่อยๆครับพี่น้องผู้ใดติดตามเอส
มีผลงานพ่อเพียงดัง ลงสนา
ดี มิวสิค อยู่
ม
ก็
บอกลา
ให้กำลังเอิกกำลังใจคือเก่าซั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs>
น้ำใจแฟ
หมอลำกำลังขึ้นห้านแล้วครับพี่น้อง
นคงบ่แรง
เมื่อแรงพอกันตัวเอ่อตัวเป็นๆนะครับเนาะ <laughs> บ่บ่บ่แม่นไอเดนไซเด้
ได้แม่
คอยติดตามตอนต่อไปใส่แล้วครับพี่น้อง เอานะครับ ก็คุยๆกันแน่นะครับทักทายกันโลดครับ เอ ดี มิวสิค กับมีอหยังดีๆมาให้พี่น้องได้ฟังได้ชมนะครับ ออกงานบ่ได้กันจังซี่แล้วครับก็ต้องไล่สดให้พี่น้องได้ฟังได้ชมเนาะครับเนาะ
มันต้องตบมือแบบนี้แม่นบ่เอ
<laughs> เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจังซี่แหละครับพี่น้อง มันอาจจะบ่
อย่าผู้บ่าวเจ้า
อ่านเวิร์กปานใดเนาะครับเนาะ ฟรีเนื้อย่าง <laughs> จานเอารุ่นก็ได้เนาะ
แดนเซอร์เยอะ
รูปแล้วนี่รูปแล้วเนื้อย่างก็ขายได้ครับมื้อแลงขายคือเก่า เรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น
คอยเบิ่งคอยแย่งคอยดิ่งคอยกินกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รุ่นบ้านเฮาเบิ่งแย่งกันใจเย็นๆเด้อ
เวทีไม้แผ่นเดียวนะครับ
อย่าเหยียบตีนกันเด้อ
ระบบไฟเฮาจัดเต็มนะครับมื้อแลง
ยกมือขึ้นขอพรบ่ไม่กลัวขอฝากตัวเป็นแฟนใจ เสียงที่ร้องดังๆมันใช่ใด
สวัสดีครับ
ก็มี
สุขุสุคนครับ
สามารถนี่ละแฟน
สวัสดีโฟกลวิทย์นะครับ
ฝากผลงานนั้นในน้อยแฟนรู้จัก
สวัสดีอาจารย์เอกเพชรนัมครับ
ชีวิตใหม่ทั่วอีสาน
สวัสดีพ่อวิเชียรนะครับ
นิ้วประนมก้มกราบกรานฝากผลงานแฟนจ๋าจงหยุดใจ
สวัสดีเชฟ นะครับเชฟอ้วนนะครับ เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่
ใจวอน
เมื่อแรงสิจ้างคนไปตีใส่ <laughs> <laughs> ว่าหมดมนต์ดำก็ได้เนาะ
ผมให้ยัง อย่าให้ผม
มือแรงนะครับเด้อ เอาบุญครับเอาบุญ
สุดไม่ไม่จริงก็เต้น มวนมวน
หมอลำขึ้นห้านแล้วครับนี่
ลูกอ่อนให้นอนแถวไว้ลูกมา อยากเบิ่งหน้าบ้าน
สุดยอดดีเลยครับ
ไหนฟังเสียงกันจับใจ
สวัสดี
คนนี้
ไอ้ไส้นะครับเนาะสุขุสุขคนเด้อครับเด้อ
พร้อมจะตอบ
มาแรงให้กำลังเอือกำลังใจนะครับคือเก่าเสร็จแล้วครับ
พร้อมใจรับฟัง
ขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนนะครับ เอสดี้ มิวสิค น้องเฟิร์สพิชชาพรสายลัก น้องแม็กกี้นะครับโดย ด้วยดีมาตลอดนะครับเนาะ
ก็ไปหา
ขอบคุณหลายๆอีหลีครับ
รับทุกเวลา
เฮากับบ่มีอีหยังให้ให้ให้เบิ่งกันนอกจากเสียงเพลงเสียงลำนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับนี่ <laughs> ทั้งทั้งเฮ็ดฉากเวทีทั้ง เฮ็ดเครื่องเสียงทั้ง เอ่อเฮ็ดกล้องนะครับเนาะผมก็ได้เนาะ ทั้งเฮ็ดไฟครับเมื่อคืนนี่เฮ็ดไฟเฮ็ดซีนไฟนี่นี่ซีนไฟครับ มื้อแลงจังสิสิให้เบิ่งนะครับเนาะซีนไฟเป็นจังได เพราะว่าตั้ง ตั้งไฟไว้บัก อ่าหลายหลายหลอดอยู่ครับ กล้องเฮาก็เรียบร้อยครับ มุมกล้องได้มุมเดียวครับ เริ่มจักโมงน่าจะเป็น บ่เกินสองทุ่มครับ คิดว่าพ่อวิเชียรครับ
นานแค่ไหนก็จะจำเป็น
ต้องเบิ่งน้องๆพร้อมเนาะเอ่อน้องๆกำลังออกมานะครับเนาะ น้องแม็กกี้บ่ว่าจะเป็นน้องแม็กกี้อ่าทีมงานเพิ่นล่ะครับกำลังสิออกมาแล้ว
สมปอง กองข้าบอกทุกอย่างให้ไหลหลั่งรวมท้นล้นมาหา
วันที่สามธันวาคมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจารย์ตามไลฟ์สดของวงดนตรีด้วยนะครับ แผนที่จังหวัด อ่านครพนมงานมงคลสมรสครับผมโอ้ครับครับ จะจีติดตามอยู่ตลอดนะครับเนาะ น้อง น้องเอกแพลตินัมครับ โฆษณาซอยกันเนาะครับน้องพี่น้องเนาะผู้พิการทางสายตานะครับ สวัสดีอาจารย์ตุ๊กนะครับโอ้ เอฟ ซี <laughs> ฮิวนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อโอ้ยคิดฮอดคิดถึงอาจารย์ ทางเศร้ามีแห้งนะครับเนาะโปรดิวเซอร์อยู่ทางเศร้ามีแห้ง สตูดิโอทางกรุงเทพมหานครนะครับเนาะก็เข้ามาเบิ้งใส่แล้วครับ
พี่น้องแฟนหมอลำครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เฮ็ดอยู่ผู้เดียวสวัสดีครับ
เจ้าภาพสภาพ
เอาว่าสนุกตัง ซ้อมไปน้ำตังเล่นไปน้ำพร้อมเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เจ้
ระบบอ่าอ่าสตรีมมิ่งผมอาจจะบ่ค่อยอ่า อันนี้ปานใดนะครับไปไล่นำแน่ครับ มาแม่ครับอาจารย์ตุกมาเลย มาไล่เลยเอาน้องดาวเรื่องมานำเด้อ <laughs> น้องดาวเรื่องอยู่นำบ่ มาไล่เลยแต่ว่าสิต้องเฮ็ดเวทีใหญ่กว่านี้เนาะต้องไปกลางเดินนะครับเนาะ เวทีผมว่าสิกลางไว้อยู่กลางเดินอยู่เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นสองเวทีซั่นเด้เวทีอ่าอ่าเล่นสด อยู่อยู่กลางเดินอันนี้ไล่ไล่แบบว่าย่านฝนตกซั่นเด้ครับก็เลยเอามาไว้ใน ในในหม่องอันขายเนื้อย่างซั่นเด้ครับให้ลูกค้ากินเนื้อย่างไปพร้อมเออเบิ่งหมอลำไปพร้อมซะแล้วครับ <laughs> เออ สุดยอดนะครับเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้ครับก็ต้องเฮ็ดนี่แหละครับมันพอออกงานบ่ได้เราก็ต้องไลฟ์สดให้พี่น้องได้ฟังได้ชมนะครับเนาะ เพื่อเพื่อเป็นการพัฒนานะครับเนาะอ่านักร้องนะครับ ไปฮอดไสแล้วไสแล้ว เป็นตาจ้างไปติเออเป็นตาอันนี้ไปสลอก แต่เป็นตาจ้างก็จ้างโลดครับ <laughs> เอาเวทีน้อยๆนี่แหละครับเนาะพี่น้อง ไป แล้วสิเฮ็ดเวทีอีกเวทีหนึ่งเนาะครับเนาะเวทีใหญ่ วันนี้มีงานอะไรครับอาจารย์ครับอาจารย์ อันมื้อนี้ อันเปิดโตอันหมอลำใหม่ครับหมอลำมัน รำคาญอินคอนเสิร์ตว่าซั่นคณะใหม่ล่าสุดโดย <laughs> โดยเฉพาะ น้องแม็กกี้นะครับเนาะเป็นคนตั้งเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาเจ้าตั้งอันอัน หมอลำใหม่ซะเด้เพิ่นก็เลยว่า ห่วยเปิดเปิดป้ายมันต่อไป รำคาญอินคอนเสิร์ตว่าซั่นเพิ่นว่าต้องหาอีหยังก็เขาเอิ้นว่า หาแนวนะครับ หาแนวเฮ็ดวันต่อไปครับ ที่จริงก็บ่มีหยังหรอกครับดาวเรืองอยู่นำกันครับแต่ย่านเวทีบ่พอตีลังกา <laughs> เวทีน้อยวอดโอ้ยสิได้เฮ็ดเวทีใหม่นะครับเนาะน้องดาวเรืองนะครับ ราชินีรถเอ่อราชินีสีม่วงนะครับเนาะขอไปเบิ่งเด้อครับเด้อเพลงเพิ่นกับเป็นเพลงอิหยังก่อ อิหยังวะเน้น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 อิหยังเนี่ยนะครับขอไปฟังเด้อครับเด้ออยู่เซามีแห้งนะครับ เซามีแห้งนะครับขอไปเบิ่งเลยครับเน้นเน้นโอ้ยมันน้อยพอเนาะว่าได <laughs> ก็น้อยอีหลีครับไม้อัดแผ่นเดียวนะครับเนาะเฮาเฮาเน้น
ขอบคุณผู้สาวเสือไล่ขอบคุณผู้เสือไล่นะเว้ยพี่
ไม่อัดกับไม่อัดแผ่นเดียวอีหลีนะครับเนาะ แต่ว่าห่างสามสั้นเด้ครับนี่ ไม่อัดผมนะ ปวดหนึ่งสองสามสี่กับสี่สั้นเนาะครับเนาะ <laughs> ไม่อัด ไม่อัดไงเติบอยู่ครับ แต่ว่าตีลังกามาตีทางล่างก็ได้แต่ไอ้ว่า โอ้อาจารย์ตัว <laughs> มาตีอยู่ทางล่างพี่ผมว่านะ น้องดาวเรื่องนะครับ <laughs> ตีพี่ละหัวซักลงพี่เลยประสันเพิ่นว่า จริงๆแล้วเนาะครับเนาะก็เฮ็ดผู้เดียวก็ อาจจะบ่ได้ work ปานใดเนาะครับเนาะก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวกล้องก็ยืม จังกำลังหาสมทบนะครับเนาะหาเงินซื้อกล้องคือจังเพิ่นน่ะเห็นบ่ครับ กล้องบักงามเลยมึงดู มีแต่อันงามๆเนาะครับเนาะของเพิ่นก็ได้ ก็เลย เว้าซื้อแล้วไป หางบประมาณมันเท่าไปครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ฟังโอ้ยชมกันครับ ยามเว้นเป็นจังไดมันแจ้งบ่ สวัสดีสุขุทุกคนเด้อครับเด้อมาแรงพอกันนะครับ โอ้ไฟแสงสีอลังการแล้วครับแรง พ้นแล้ว แม่นราชินีรถแห่แล้วครับโอ้แม่นแล้วอะน้องดาวเรืองนะครับเนาะเพิ่นกำลังดังล่ะเด้ ช่วงนี้นะครับราชินีรถแห่สวัสดีครับ อ่าไฟแสงสีนะครับเนาะเป็นยามกลางคืนมันอาจจะม่วนเออมันอาจจะสีสดสี ใสกว่านี้นะครับเนาะเวที เฮาก็ได้ คือว่านะครับเฮ็ดสร้างโตตนไปเรื่อยครับบ่อันบ่ได้แข่งกับผู้ใดเนาะครับเนาะก็เฮ็ดให้เจ้าของเองนี่ละ เพราะว่าวงก็เป็นวงน้อยๆนึงสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีน้องส้ม ไอรินนะครับเวทีน้อยๆจังเห็นนักร้องชัดว่าซั่น <laughs> แม่นแหละครับ เวทีน้อยๆนี่แหละครับให้พี่น้องได้ฟังได้ชม ห้างเทียก็อยากจะเอิ้นอยู่ดอกครับห้างเทียเนาะมันก็โรคโควิดมันหลายเนาะครับก็เอาอยู่สองคนนี่ล่ะก่อน เพราะว่าน้องแม็กกี้กับน้องเฟิร์สฉีดยาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ฮิว หมอลำกำลังเตยอยู่ครับนี่ หมอลำอ่าดังทางเมืองอุบลนะครับเนาะไอเดนไซ วงสามารถว่าซั่นกำลังเตยอยู่ <laughs> มื้อแลงสิได้เบิ่งสองจอครับสองเวทีครับ <laughs> พอวิเชียรวานะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามลูกหลานนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องเฟิร์สบ่ว่าสิเป็นน้องแม็กกี้ห้าลังห้าลังเที่ยอาจจะเป็น สิเอิ้นนักร้องนะครับมา มาให้ชมให้ให้ฟังนะครับเอิ้นนักร้องหลายคนนะครับเนาะ เพื่อ มาอ่าสร้างตัวตนให้วง เอส ดี มิวสิค บ่ว่าจะเป็นวงนะครับบ่ว่าจะเป็นนักร้องนะครับจ้างไปได้โลดครับพี่น้องเนาะ แม่แม่ <laughs> พอดีแม่มาขายอันเฉาก๊วยนะครับมาแรง เอาเฉาก๊วยให้ผมหน่อย <laughs> นี่ครับเวทีวาสิกลางนี่แหละครับอ่ามือ ไล่สดอีกหลายๆมือเนาะครับ ต้องเฮ็ดหลายๆแบบเนาะครับเนาะ เวทีเขาก็มีครับเวทีน้อยเวทีใหญ่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันแดดครับมื้อ <laughs> แดดคักแดดเนี่ย เฟิร์นเฟิร์นเอาเงินมาจ่ายอันนี้เห็นเนี่ย สาวบาท สาวกล้วย มือแรงสองจอครับ ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับเครื่องเสียงเวที เหลือแต่สัญญาณเน็ตนะครับอ่าซีดีบอสัญญาณเน็ตมือแรง
สุดยอดของเราอยู่ ขอบคุณหมอลำผู้หญิงแสนสวย คนสวยเลยเท่านี้นะไอ้ อ้าวฮอนละฮอนเจ้าพี่น้องเจ้า เอ้า หมอลำวัยรุ่นกำลังมาแรงที่ยืนแสดงคน
เอานะครับสิอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อโหมร่วมไว้สำนีซะก่อนเนาะเมื่อแรงพอกันทางไลฟ์สดเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็น เอส ดี มิวสิค บ่ว่าสิเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวสิแชร์ให้ฟังให้ชมนะครับเนาะเมื่อแรงสิเป็นจังไดแน่นะครับก็คอยติดตามตอนต่อไปเด้อครับเด้อเออ เอานะครับสิขออำลาพระจากพี่น้องไปก่อนแค่นี้สำนีซะก่อนเด้อครับเอ่อคลิปหน้าพอกันใหม่ทาง YouTube <laughs> ก็แล้วกันขอบคุณครับและสวัสดีครับ